ก็วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าลุค everyday look ให้ดูนะคะ ก็คือมีคนขอมาแหละ เพราะว่ามันเป็นลุคที่มันอยู่ในหลาย ๆ คลิปของช่องแพรวนะ เป็นลุคที่แบบเวลาไม่ได้ไปไหนหรือว่าเวลาไปไหนบางทีก็แต่งลุคนี้นะ เพราะว่ามันแต่งง่ายแล้วก็แบบสบายใจที่จะแต่งลุคนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือผมอะกำลังเปียกๆเลยนะทุกคนแพรวเพิ่งแบบสระผมมานะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยแบบไปทำผมตอนท้ายแล้วกัน สิวขึ้นพอรู้ว่าจะถ่ายคลิปก็คือน้องสิวก็คือขึ้นมากเวอร์แม่ สิวไม่น่ารักเลยขึ้นทำไม นี่นะคะ ขอหนีบไปก่อนนี่คือจะมีความสิวขึ้นขึ้นแม่งกลางหน้าผากเลยนะคะทุกคนแล้วก็หัวคิ้วนะ อันนี้เพิ่งแกะอย่าไปโฟกัสมัน everyday look ของแพลวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายมาก ใช้เครื่องสำอางไม่เยอะ อันดับแรกฉีดสเปรย์ก่อน ใช้เป็นเจลอะโลเวล่าในเซเว่นนะคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังนะคะวันนี้ topic วันนี้ก็คือเรื่องผีดีกว่า topic วันนี้ก็คือจะเล่าประสบการณ์เรื่องขนหัวลุกให้ฟังแล้วกัน แพลวเป็นเด็กที่มี sense มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ก็คือเห็นมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วแหละ เมื่อกี้ทาครีมบำรุงเสร็จไปแล้วนะทุกคน ต่อมาก็ขอลงคอนซีลเลอร์ก่อน เพราะว่ามีรอยสิวจะใช้เป็นของ Maybelline ตัวนี้ นะคะ ต่อ แต่เด็กก็คือแพลวอะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นสมัยก่อนตอนอยู่บ้านก่อนอะมันเป็นข้างบนมันเป็นไม้ทุกคนถ้ามีลูกพี่ลูกน้องที่เป็นน้องชายสองคนนะคะ แพลวก็ขึ้นไปเพื่อที่จะไปดูการ์ตูนกับน้อง เพราะว่าเราอะได้ยินเสียงเหมือนว่าแบบการ์ตูนอะมันเป็นเสียงการ์ตูนมันเปิดอะทุกคนก็แบบเฮ้ยน้องดูการ์ตูนอยู่ข้างบนแน่เลย ก็เลยจะวิ่งขึ้นไปดูการ์ตูนกับน้อง ผลปรากฏว่าพอเข้าไปในห้องอะไม่มีการ์ตูนเปิดทีวีปิดทุกอย่างปิดเงียบกริบแล้วก็แบบเฮ้ แล้วเสียงที่ฉันได้ยินตะกี้คืออะไรนั่นมันคือเสียงการ์ตูนแบบการ์ตูนที่แท้ทรูเลยนั่นเท่าอยู่ประมาณอนุบาลนะทุกคน อนุบาลหนึ่งหรืออนุบาลสองนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ก็กลัวแล้วกลัวแล้วเพราะว่าเป็นเด็กขึ้นมาแล้วแบบไม่มีเพื่อนแล้ว ตอนแรกได้ยินนึกว่ามีเพื่อนใช่ไหม พอกลัวทีนี้แพลวก็เลย ค่อยๆเดินออกมาจากห้อง แล้วก็ ตั้งท่าจะวิ่งลงไปข้างล่างนะคะ บ้านแพลวสมัยก่อนอะพอขึ้นบันไดมาจากชั้นหนึ่งอะขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอกับหิ้งพระของที่บ้านเลยนะคะ หิ้งใหญ่ ๆ เลยนะ ก็พอแพลวเดินออกมาจากห้องอะสิ่งที่แพลวเห็นตรงหน้าแพลวก็คือแพลวเห็นเป็นเด็ก ที่ตัวใหญ่กว่าแพลวในตอนนั้น ตอนนั้นแพลวอนุบาลแพลวตัวเล็กอยู่ใช่ไหมตัวใหญ่กว่าแพลวอะสูงกว่าแพลวแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายนะคะ แล้วก็คือไม่ใส่เสื้อใส่โจงกระเบนสีทองนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเส้นสังวาลเหรอคาดกากบาทอย่างเงี้ยคาดนะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อนะทุกคนเป็นเส้นสังวาลคาดอย่างเงี้ยแล้วก็มัดจุก เป็นจุกทองข้างบนแล้วก็เป็นเป็นเป็นหัวจุกๆอ่ะเออแล้วตรงตัวเขาอ่ะจะรอบๆตัวคือรอบๆตัวของเขาอ่ะมันจะเป็นออร่าแบบ ออร่าสีขาวๆทองๆอ่ะทุกคนมันบอกไม่ถูกแต่ถามว่าเห็นแบบเห็นนะเห็นชัดนะแต่ว่าในการที่เรามองเห็นเขาอะที่แพลวเห็นอะมันไม่ได้เห็นแบบคือจะบอกไงดีแพลวมองเห็นเขาแต่แพลวก็มองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังเขาเหมือนกันอะเหมือนตัวเขาโปร่งแสงอะทุกคนเหมือนตัวเขาใสอะเหมือนเห็นตรงเนี้ยแต่เห็นกำแพงข้างหลังทะลุไปด้วยอะเขาก็วิ่งลงบันไดเว้ยทุกคนแบบไม่มองแพลวเลยนะ ก็คือจะได้แต่งหน้าไหมก่อนจะได้แต่งหน้าต่อไหมก่อน <laughs> เดี๋ยวเล่าต่อแป๊บนึง ขออนุญาตขออนุญาตเบรกแป๊บนึงนะคะมาลงรองพื้นของศรีจันทร์นะคะตัวนี้ เดี๋ยวแต่งหน้าไม่เสร็จแล้วก็จะจิ้มแบบจิ้มบางๆแต่ว่าแตะให้มันทั่วๆหน้านะทุกคนแล้วก็ใช้พับของ cushion เนี่ยมา tap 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 บนหน้ารู้สึกว่ามันเร็วดี อ่ะเล่าต่อกุมารเขาก็แบบว่าวิ่งวิ่งตัดแพรวลงไปใช่ปะวิ่งลงไปแล้วแพรวก็คือยืนอยู่ตรงราวบันไดอ่ะแล้วก็มอง มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า <laughs> ว่าแบบมีคนวิ่งออกมาจากหิ้งพระได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทะลุมาได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยแล้วแพรวก็นับขั้นบันไดที่เขาวิ่งลงเว้ยแพรวก็นับเขาก็โดดลงหนึ่งคือเขาไม่ได้ลงแบบก้าวลงเหมือนเดิมแบบปกตินะคือเขากระโดดขาคู่ลงเหมือนกระโดดเล่นน่ะแบบกระโดดลงกระโดดลงขาคู่แพรวก็มองบันไดเว้ยก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหาย ขั้นที่ห้าคือเขาหายไปเลยทุกคนแบบพอแพรเห็นแค่นั้นแหละ ป๊าดเด็กอนุบาลอะเนาะ ร้องไห้จ้ะแล้วก็วิ่งคือตอนแรกในใจคิดว่าจะวิ่งลงไปดีไหมถ้าเกิดวิ่งลงไปตรงบันไดแล้วไปเจอเขาดักอยู่ตรงบันไดจะทำยังไงตอนแรกก็คิดอย่างนั้นนะเด็กอะแต่พออีกมุมหนึ่งในจิตใจมันก็คิดว่ายายอยู่ข้างล่างต้องลงไปหายายเออแพรก็เลยวิ่งสุดชีวิตเลยทุกคนเพื่อที่จะลงอะไปหายายแล้วก็ไปกอดยายอยู่ข้างล่างก็เล่ายายฟังยายก็นั่งขำยายก็ถามว่าอ่ะแล้วหวยออกอะไรหลังงวดเนี้ยเออเขาก็แบบแกล้งเด็กอ่ะเขาก็แบบเขาก็หยอกแพรว่าเขารู้ว่าแพรแบบบอกหวยแม่นใช่ปะแล้วแพรก็คือคิดทุกคนคิดสภาพก็คือร้องไห้ไปด้วยแล้วก็แบบ <laughs> ห้าห้าบอกเขาว่าห้าห้ายายถามว่าเอาห้าห้ามาจากไหนเขาวิ่งบันไดลงขั้นที่ห้าแล้วก็หายไปก็เลยบอกว่าห้าห้า ทีนี้แหละ ทุกคนก็คือไปซื้อหวยห้าห้าแล้วก็ ถูกกัน ระนาวนะคะ ใครไม่เชื่อก็คือไม่ถูกใครเชื่อในวันนั้นก็คือถูกหวยเพราะที่บอกว่าห้าห้าเหตุผลมาจากว่าเขาวิ่งลงบันไดมาถึงขั้นที่ห้าแล้วเขาก็หายไปนะคะทุกคนเขาไม่ได้มาหลอกเราแบบน่ากลัวเขามาแบบดีหน้าตาดีเลยนะเป็นเด็กแบบเด็กหน้าตาดีคนนึงเลยอะไรเงี้ย พอเราโตมาเราก็เลยเพิ่งมาถามเขาว่าคืออะไรที่เราเห็นตอนเด็กๆเขาก็อธิบายให้เราฟังอะไรอย่างงี้เราก็เออเราก็ไม่ได้อะไรเราก็เฉยๆต้องย้ำก่อนนะคะว่ามันเป็นแบบเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนใครที่แบบไม่เชื่อก็ฟังไว้แบบฟังขำๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแต่ถ้าใครที่เชื่อเนี่ยก็ก็มานั่งฟังกันไปสนุกๆนะคะแพรไม่ได้บังคับนะว่าทุกคนต้องเชื่อแต่ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนี่ก็คือทาหน้ามานานมากแล้วนะคะจบไปแล้วนะเรื่องแรกไวปะไวเวอร์เพราะว่า กระชับฮุกฮุกให้ฟังนะคะทุกคน นี่พอเราทาหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเนี่ยแพรก็จะ ใช้เป็นแปรงแบบเนี้ย บานๆ แล้วก็จะเอาแป้งพับ เอาแป้งพับมาวน แล้วก็ปัดไปบนหน้า ไม่อยากแบบเอาพับแทบๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะหนักหน้าจนเกินไป แพรเป็นคนที่เห็น แต่ไม่ค่อยเห็นอะไรที่แบบน่ากลัว หมายความว่าไม่ได้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสัมภเวสีหรือเปล่าที่แบบว่า เป็นเลือดหยดติ๊งๆ หรือว่าเป็นสภาพที่ไม่สวยแพรไม่ค่อยเห็นอย่างนั้น แพรจะฝันมาสื่อผ่านความฝันของแพร นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเอง แต่ว่าเขามาสื่อผ่านความฝันจริงๆ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แต่วันนี้ก็จะหยิบมาแค่แบบ สองสามเรื่องละกันเนาะ เพราะว่าพอกรุบกรุบก่อนที่จะเล่าเนี่ยขอปัดแก้มก่อน ต่อมานะคะ แพรก็เดี๋ยวเล่าเรื่องที่สองต่อ ขอทาแก้มก่อนนะคะ จะใช้เป็นพาเลตตาตัวนี้แหละของ Estee Lauder นะคะ คือมันมีเยอะไง แพรจะใช้เป็นสีแบบนะคะ มันจะเป็นสีแบบชมพูแบบชมพูนมนม ชมพูนมนมนะคะทุกคน แล้วแพรก็จะปัดไปบริเวณหน้าแก้มอย่างนี้ ไม่ได้ปัดจากตรงนี้ ไม่ได้ปัดแถวนี้นะคะ ปัดแบบหน้าแก้ม อืม เนี่ยหน้าแก้มนะคะทุกคน แล้วแพรก็จะใช้สีปัดแก้มที่เป็นชมพูเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยมาปัดตรงบริเวณปลายจมูกแบบนี้ ต่อไปแพรจะไปเขียนคิ้วนะคะ เออแพรจะบอกก่อนว่าคือแพรติดทำแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือจะใช้แบบเขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ แล้วก็เป็นมาสคาร่าของ Maybelline ตัวนี้ ตัวที่แบบใกล้จะหมดแล้วอ่ะ เราจะแค่เอาแบบที่มันเป็นฝุ่นนะคะ เอามาแบบว่าทารองพื้นให้ทั่วทั้งคิ้วก่อน ทาแบบบางๆ ให้มันแบบเป็นโครงขึ้นมาแบบชัดขึ้นก่อนนะคะ บางๆนะทุกคน บางๆ บางๆ เราจะมาใช้มาสคาร่านะคะ ตัวที่แบบว่าใกล้ที่จะหมดแล้วนะคะ เอามาแบบปัดขนคิ้วให้มันดูแบบดกๆนะคะ โดยที่เราแบบไม่ได้มานั่งเขียนให้มันเป็นโครงชัดเจนแบบกันคิ้วเอาไว้ ก็คือกันคิ้วเอาไว้อะทุกคนกันคิ้วให้เรียบร้อยแล้วจะทำแบบนี้ง่ายนะคะ นี่แล้วก็ทำอย่างนี้เลย เห็นความต่างไหมคะ มันดูธรรมชาติดี ดูแบบ ดูเป็นผู้หญิงคิ้วดก เหมือนไม่เขียนคิ้วอะ เหมือนแบบมองเหมือนเผินก็คือแบบ อุ้ยคิ้วดกเวอร์ แบบขนดูเยอะอะไรอย่างนี้ ซึ่งบางคนอะถ้าเกิดว่าขนคิ้วแบบไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เต็มแบบหัวจะหลดหางนะ ก็เดี๋ยวแพรจะบอกว่าให้ทำยังไง ก็คือปัดไปก่อน ปัดให้น้องเขาแบบเป็นทรง คือการเขียนคิ้วแบบเนี้ย ไม่ต้องให้มันแบบว่าเหมือนกันแบบเด๊ะๆทั้งสองข้างอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ก็คือมันเน้นแบบความแบบเป็นธรรมชาติอะ ธรรมชาติของคนเราคิ้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเท่ากันแบบเป๊ะ นี่นะคะ คือแพรอะคิ้วข้างนี้จะมีความเยอะกว่าข้างนี้ ตอนนี้ปัดเสร็จแล้วนะคะ ก็รอเขาเซ็ตตัว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ไอ้ที่เขียนแบบฝุ่นเนี่ยแหละ เอามา จิ้มนะคะทุกคนจิ้ม อย่างข้างเนี้ยแพลวไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเต็มใช่ป่ะคิ้วแพลวก็จะเอามาจิ้มเติมตรงที่มันแบบ เว้าๆขาดขาดไปนะคะแพลวก็จะมาจิ้มเติม ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเออคิ้วข้างไหนเราแบบ มันไม่สวยเท่าอีกข้างนึงเราก็จะมาเติมนะคะ อย่างข้างนี้แพลวก็พอใจแล้ว แต่ว่าอยากเติมให้มันนิดนึง มันดูแบบคิ้วเต็ม ใช้จิ้มนะคะทุกคนจิ้มอย่างนี้นะ จิ้มนะไม่ได้ลากนะ จิ้ม นี่ เป็นไง เป็นไงทุกคน เป็นไง ดีบอกเลยว่าในชีวิตจริงอะคือดีมาก หนึ่งกันน้ำด้วย <laughs> เพราะว่ามาสคาร่านี้ก็คือกันน้ำมากเวอร์ มากเวอร์วังอลังการงานสร้างอยู่แล้วนะคะ พอมันแห้งไปแล้วรอบหนึ่งอะแพรจะมาทับเขาอีกรอบหนึ่งทุกคน เราจะมาแบบย้ำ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 ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความแบบ ปัง คิ้วเป็นเส้นๆเป็นขนๆอย่างเงี้ยมองเผินๆแล้วดูแบบเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้คิ้วโด่งนี่ว่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าจะทาตานะคะ ซึ่งจะใช้แค่สีแบบแต้มๆตาเฉยๆทุกคนก็แบบดูไปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเรื่องที่สอง เรื่องที่สองเนี่ยก็คือขอเล่าเป็นประสบการณ์ของพี่สาวดีกว่า พี่สาวแพลวแบบเจอนะคะ ตอนนั้นพี่สาวแพลวเขาไปเรียนมหาลัย แล้วเขาก็แบบว่าอยู่แบบอยู่หออะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ ก็นานๆทีกลับมาบ้าน ก็เล่นกันอะพี่น้องอยู่ข้างบนชั้นสองนะคะ แล้วอยู่ดีพี่สาวแพลวมันก็ไปแบบเปิดหน้าต่างบ้าน ไปเปิดหน้าต่างชั้นสองนะคะ แล้วก็มองดูถนนในหมู่บ้านแพลวอยู่หมู่บ้านนะ ก็แบบเปิดมองดูถนนซ้ายขวาอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีมันมองไปทางขวา แล้วมันก็แบบแพลว มาดูดิ ใครก็ไม่รู้แบบมายืนอยู่ริมฟุตบาท ตอนดึกๆดื่นๆมาดูดิ อะไรเงี้ย แพลวก็แบบบ้า ตอนนี้มันสามทุ่มแล้วนะ จำได้เลยตอนนี้ ตอนนี้มันสามทุ่มแล้ว ใครก็จะมายืนดึกๆดื่นๆอะไรเงี้ย แพลวก็ไม่เชื่อ แพลวก็แบบว่าตาฝาดและอะไรเงี้ย คนหรือเปล่า มันก็บอกว่ามึงลองลุกขึ้นมาดู แพลวก็เลยอ่า แพลวก็เลยลุกขึ้นไปนะคะ แล้วแพลวก็ไปดูว่าตรงที่พี่มองอ่ะมีคนไหม คือพอมองลงไปบนหน้าต่างชั้นสองอ่ะมันก็จะเห็นเป็นถนนใช่ไหมทุกคน แล้วมันจะมีเลนถนนใหญ่อีกเลนนึงก็คือทางขวานะคะ เป็นแบบเลนถนนใหญ่ ซึ่งสิ่งที่พี่แพลวเห็นอ่ะมันก็คือมันบอกว่าเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงเสาไฟฟ้าข้างเสาไฟฟ้าเลย แต่ว่ายืนแบบเท้าของผู้หญิงอ่ะลอยอยู่บนพื้น ก็คือหมายความว่าส้นเท้าของผู้หญิงอ่ะ <laughs> หลอน อันนี้หลอนอยู่ที่พี่แพลวเจอส้นเท้าของผู้หญิงอ่ะแตะฟุตบาท แต่ว่า เท้าที่เหลือก็คือออกมานอกฟุตบาท ทุกคนงงปะ สมมุตินี่เป็นฟุตบาท นี่ขอบฟุตบาทนะ เท้าอะแตะอยู่แค่เนี้ย ส้นเท้าแตะแค่ริมริมที่เหลือก็คือลอยอยู่ไม่ได้โดนพื้นอะ คนอะไรจะใช้ส้นเท้าแตะแล้วยืนอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานๆได้อะ มันน่ากลัวด้วย แล้วแพรก็แบบไม่มี แพรไปเปิดกระจกดูแพรก็แบบไม่มี อย่ามาหลอก อย่าแบบมาหลอก เป็นคนไม่เคยเห็นอะไรไม่ใช่หรอ จะมาหลอกทำไมอะไรอย่างเงี้ย มันบอกมันเริ่มตีแพรว พี่สาวอ่ะมันตีแพลวมันแบบบอกว่าเห็นอะไรเงี้ยอย่ามาแกล้งมันประมาณว่าแบบอย่ามาแกล้งมันมันกลัวนะอะไรอย่างเงี้ยแพลวก็แบบแพลวไม่ได้แกล้งก็แพลวไม่เห็นไม่เห็นมีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยพี่เบียร์ไม่เห็นมีใครยืนตรงนั้นเลยมันก็ร้องเริ่มร้องไห้ร้องไห้แบบไอ้แพลวไม่เล่นนะเนี่ยกูเห็นจริงๆเขายืนน่ะหน้าหมวยหมวยซี่ๆแต่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วเขาก็แบบยืนจ้องมาที่บ้านหลังนี้พี่แพลวมันก็ชี้มาก็คือบ้านที่ผู้หญิงที่พี่แพลวเห็นน่ะเขายืนมองมาที่บ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านที่เพิ่งมาสร้างใหม่นะคะก็คือเป็นบ้านที่อยู่หัวมุมเลยนะคะอยู่ใกล้ๆบ้านแพรวแล้วก็เพิ่งสร้างบ้านใหม่เพิ่งย้ายมานั่นแหละว่างั้นเถอะเพิ่งย้ายมาอ่ะเดี๋ยวลงไปเรียกยายเดี๋ยวบอกให้ยายเดินไปดูเดินไปดูเลยจะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงว่าแพรวหลอกหรือเปล่าก็เลยพามันเดินลงไปแล้วก็ไปบอกยายยายแพรวเขาก็เดินไปตรงต้นเสาไฟฟ้าต้นนั้นเพื่อที่จะดูว่ามีใครหรือเปล่าซึ่งเรามองจากระยะไกลเราก็รู้แล้วว่ามันไม่มีใครแต่ยายแพรวเขาก็เป็นคนที่แบบมีเซนส์เหมือนกันเขาก็เลยเดินไปนะคะ พี่สาวแพรวไม่เดินไปนะพี่สาวแพรวก็คือยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านแต่มีแพรวกับยายที่เดินไปดูนะคะซึ่งผลปรากฏก็คือว่าไม่มีใครพอตื่นเช้ามายายแพรวก็เลยไปถามบ้านนั้นเนี่ยที่คือที่แบบเพิ่งย้ายมาใหม่ทุกคนไปถามว่าแบบเออ เมื่อวานหลานสาวเห็นประมาณนี้เป็นผู้หญิงขาวๆหมวยๆแล้วก็ยืนจ้องมาที่บ้านหลังนี้คืออยากจะถามว่าแบบมีอะไรไหมที่บ้านเป็นอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้พอบ้านหลังใหม่เขาได้ยินนะทุกคนเขาก็แบบจริงๆหรออะไรอย่างนี้คนนั้นเป็นลูกสาวเขาคนนั้นเป็นลูกสาวเขาเพิ่งเสียไปลูกสาวเขาเป็นคนให้เงินมาสร้างบ้านที่นี่อยากให้แบบพ่อแม่มีการแบบมีบ้านอยู่ดีๆอะไรเงี้ยเพิ่งมาสร้างบ้านแต่แบบเสียชีวิตก่อนพี่สาวของแพรวก็แจ็คพอตแตกไปวันนั้นนะคะเห็นโปเชเต๊ะนะคะก็คือเป็นลูกสาวของบ้านนั้นที่เขาเสียไปแล้วเขามายืนมองก็คือ หลอนไหมหลอนไหมถ้าเป็นเราเห็นก็คือหลอนอยู่นะสามทุ่มมายืนอยู่ตรงข้างริมฟุตบาทยืนเท้าลอยๆแล้วก็แบบไม่โฟกัสที่ใครเลยคือเขาไม่มองใครเลยไม่มองพี่แพรวไม่มองยายแพรวแต่มองไปที่บ้านหลังนั้นหลังเดียวเลยนะคะก็หลอนอยู่เด้อมาแต่งหน้าต่อ เรื่องที่สองจบไปแล้วนะคะเป็นประสบการณ์จากพี่สาวแพรวแพรวมาเล่าให้ฟังเพราะว่าแพรวอยู่ในเหตุการณ์ด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะหลอนก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะต่อมาแพรวจะทาตานะคะด้วยลิปของสีจันตัวนี้เป็น มันเป็นเบอร์บ่ายสองอะทุกคน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ อะ รุ่นที่มันเป็นเวลานะคะแพรวก็จะเอามาทาเปลือกตานี้ นี่คือแบบจริงๆเลยนะที่แต่ง ทาเปลือกตาแล้วก็ถูเงี้ย ถูถูถูเงี้ยเนี่ย ถูให้มันออกมาแบบ หางตาหน่อย แล้วก็ใต้ตา ใต้ตานี่ก็คือแพรวปาดมายันแบบ หัวตาเลยนะทุกคน ก็คือลากยาวมาเลย ลากยาวมาที่แบบหัวตาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นี่ ต่อมานะคะเราจะใช้เป็นมาสคาร่าของ Beauty Q นะคะ ถ้าอ่านถูกไหม ของ Beauty Q มีขายในโลตัสอะ คือแพรไปเจอมาแล้วแบบ เออว่ะ ถูกด้วยแล้วก็ดีอะ แล้วก็มีความแบบกันน้ำแบบกันน้ำสูงมากนะคะ แล้วแบบปัดแล้วขนมันไม่เป็นก้อนมันไม่เรียงกันอะทุกคน คือปัดแล้วดีอะดีงามพระรามแปด นี่นะคะ ทุกคนดูเห็นไหม สองข้าง ตาดูแบบดูโตขึ้นมาเลย แพรวนะคะ ก็จะเอาสีที่มันเป็นแบบมุกมุกไฮไลท์หน่อยค่ะ เอามาทาบริเวณนี้หัวตา มาจนถึงกลางตานะคะ เพื่อให้ตามันดูแบบดูตื่น ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอน shading ไฮไลท์หน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่าไปเรื่องที่สาม เรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้วกันเนาะ ก็คือเรื่องนี้จะถามว่าหลอนไหมก็หลอนอยู่ เป็นเรื่องที่เขามาสื่อผ่านทางความฝันของแพรวนะคะ ก็คือตอนนั้นนะตอนเด็กประมาณ จำไม่ได้แล้วว่าปหรือมเนี่ยแหละ ประมาณถ้าเป็นมก็มต้น ถ้าเป็นปก็ประมาณปหกปปห้าปหกอะไรเงี้ยที่ย้ายมาบ้านใหม่นะคะ เหมือนยายแพรวตอนนั้นน่ะ เขาพาทำอ่าเป็นกระทงอ่ะทุกคนกระทงเล็กๆๆๆแล้วก็ใส่พวกของกิน เยอะๆๆๆแล้วก็เอาไปตั้งไปข้างหน้าบ้านอ่ะ ประมาณว่าแบบ ให้แบบสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบทำบุญทำทานให้แบบสัมภเวสีเขาได้มากินกันอาหารอะไรเงี้ย อาหารเล็กๆใส่ใบใบตองอ่ะทุกคน แพลก็ช่วยยายนั่งแบบเย็บถ้วยใบตองเล็กๆๆใช่ปะ แล้วก็ยายก็เอาข้าวใส่เอานู่นเอานี่ใส่อะไรเงี้ย แล้วแพลก็แบบเออน่ารักดีช่วยยายทำอะไรเงี้ย แล้วเหมือนตอนที่ตอนสุดท้ายอ่ะแพลอ่ะไปซื้อขนมมาเป็นจำได้เลยฮานามิ ยายกำลังจะยกไปแล้วแพลก็แบบว่ายายหนูเอาขนมอ่ะเหมือนเรามองฮานามิในในถุงแล้วมันเหลืออยู่ประมาณแบบ สี่ห้าอันเราก็แบบว่ายายเอาหนูเอาฮานามิอ่ะใส่เข้าไปในกระทงได้ไหมเขาจะกินฮานามิกันไหมอะไรเงี้ยยายบอกกินสิก็คงมีแบบก็ต้องมีวิญญาณเด็กอยู่แล้วที่เขาเป็นแบบเด็กๆที่เขาเสียชีวิตเขาก็คงอยากกินขนมเหมือนหนูแหละอะไรเงี้ยเราก็เลยแพลก็เลยเอาขนมอ่ะปักลงไปทีละชิ้นเพราะว่าฮานามิมันเป็นยาวๆใช่ปะแล้วก็ปักลงไปทีละกระทงกระทงแล้วมันได้แค่แบบห้ากระทงแต่ความจริงมันมีประมาณหลายกระทงอ่ะคือมันไม่ครบกระทงว่างั้นเถอะฮานามิมันเสียบได้ไม่ครบกระทงแล้วยายบอกไม่เป็นไรแพลก็แบบโอเคไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแล้วกลางคืนวันนั้นเลยทุกคนกลางคืนแบบตอนกลางคืนของวันนั้นที่หลับเลยก็คือฝัน แพลฝัน เราแล้วขนลุก แพลฝันว่ามี มีเสียงดังซังเสียงดังเหมือนคนคุยกันแบบคุยคนเหมือนเราอยู่แบบในที่ที่คนคุยกันเยอะๆอะทุกคนแบบคนเยอะๆแล้วแพลวก็เลยเดินลงมาจากชั้นสองของบ้านเดินลงมาข้างล่างบ้านเปิดประตูออกมาก็คือสิ่งที่เห็นหน้าบ้านตัวเองก็คือเป็นคนอะต่อแถวอะ อยู่ตรงหน้าประตูบ้านแพลวอะต่อแถวแบบยาวคือแพลวอะ วิ่งขึ้นในฝันคือเดินลงมาดูแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเพื่อมองลงมาจากมุมสูงว่าแบบแถวมันยาวไปขนาดไหนสิ่งที่เห็นก็คือแถวยาวแบบคนน่ะต่อแถวยาวไปแบบ ไกลมากทุกคนแบบไกลมากซอยหมู่บ้านแพรวมันยาวอ่ะไกลมากแบบไกลจนสุดลูกหูลูกตาก็ยังมีคนต่อแถวอยู่เลยต่อแถวแบบสองแถวนะสองแถวคู่อ่ะแล้วแพรวก็เลยวิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็มายืนดูก็คือสิ่งที่เห็นอ่ะคือเขามายืนแล้วเขาก็มายืนอยู่ตรงรั้วหน้าบ้านแล้วก็แบบมีทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่นะแต่ประเด็นก็คือทุกคนที่มันแบบที่มันหลอนน่ะก็คือเขา แต่ละคนคือบางคนก็ใส่ชุดขาดบางคนก็แบบเสื้อขาดเสื้อไม่มีกางเกงไม่มีบางคนก็แบบรองเท้าไม่มี เสื้อขาดขาดมอมมอมอ่ะทุกคนทุกคนคือแบบเป็นสภาพนั้นหมดเลยคือแบบ ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่มันครบแบบองค์ประกอบเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือคนแก่อะไรก็แล้วแต่ มีเด็กอ่ะ วิ่งวิ่งแซงคิวมาแล้วก็มายืนอยู่ข้างหน้ารั้วคือเด็กอ่ะก็เกาะรั้วบ้านแพรวแล้วก็พูดว่าแบบ พี่หนูไม่ได้กินขนมพี่หนูไม่ได้กินขนมขนมมันไม่พอพี่หนูไม่ได้กินขนมอะไรเงี้ยแป๊บอีกมันก็จะมีเด็กอีกประมาณไม่กี่คนที่พูดว่าขนมอร่อยมากเลยพี่คือแบบหนูไม่หนูอยากกินขนมแบบนี้อีกอะไรเงี้ย แล้วแพรวก็แบบ ตื่นเว้ยตื่นแล้วก็มาเล่าให้ยายฟังประเด็นก็คือพอเล่าให้ยายฟังจบปุ๊บยายพูดว่าเมื่อคืนยายก็ฝันแบบนี้เหมือนกันแล้วแบบ what เมื่อคืนยายก็ฝันแบบนี้เหมือนกันเหมือนกันเด๊ะๆเลยคือมันเป็นอะไรไม่ได้นอกจากฮานามิอ่ะเข้าใจปะเพราะในในกระทงที่ยายใส่ไปกระทงใบตองมันไม่มีขนมเลยมันมีแต่แบบกับข้าวกับของคาวแบบมีกับของคาวกับผลไม้แต่ขนมมันมีของแพรวอย่างเดียวก็คือฮานามิแพรวก็เลยแบบยายวันไหนยายทำอีกยายบอกนะหนูจะไปซื้อแบบฮานามิขนมแบบยุคนั้นอะฮานามิปาปริก้าที่เด็กมันชอบกินกันอะเราจะซื้อมาใส่ให้เยอะๆเต็มกระทงเลยนะคะเอ้ยนี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างนะคะที่แพรบอกว่าแพรอะจะแบบโดนสื่อสารในทางความฝันค่อนข้างเยอะนะคะก็ ว่าแล้วก็ขอ shading จมูกก่อนคาตาเมาส์ คาตาเมาส์จมูกยังไม่ขึ้นเลย สันยังไม่โด่งเหมือนคมเลย มาทาลิป ของอะไรไม่รู้อะ หาดูแล้วกันนะคะ มันชื่อสีว่า Golden Rose นะคะตัวนี้มันเป็นแบบเนี้ย สวยอะ ลองพื้นสีปากให้มันสม่ำเสมอขึ้นก่อน แล้วแพลก็จะมาใช้ลิปของ ยู ทู นะคะ รุ่นที่เขาออกใหม่อะสี วี ห้าสิบ นะคะทุกคน แล้วก็จะมาแต้มข้างในปากนะคะ แบบนี้ ปากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาไฮไลท์กัน ทุกคนก็ใช้สีไฮไลท์ที่ทุกคนมีแหละ แต่แพลจะใช้ไฮไลท์ที่มันเป็นติดออกแบบชมพูนิดนึง ปัดบริเวณปลายจมูกหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะงอยปาก นี่ แล้วก็ท้องคิ้ว แค่นี้เลย แค่นี้เลยทุกคน เสร็จแล้ว ตาของแพลวนะคะ ก็คือแบบแทบไม่ทาอะไรเลย ก็คือใช้แค่ลิปว่างั้นเถอะ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาทำผมกัน ก็เดี๋ยวแพลวไปไดร์ผมแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมา กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนแพลวก็ไปไดร์ผมมานะคะ คือใช้ไดร์ไดร์เป่าผมนั่นแหละ แล้วก็ใช้หวีหวีที่มันเป็นแบบนี้ ให้มันแบบไม่กระดก ตอนนี้ผมแพลวมันกำลังยาวทุกคนเห็นปะ มันอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ นะคะ มันก็มีความกระดกนิดนึง เห็นไหม คิ้วก็คือสวยมาก ดูดิ ดูแบบเป็นคนแบบ คนแบบขนคิ้วเยอะ ทั้งที่ความจริงก็คือไม่เลยจ้ะ ขนคิ้วไม่ได้เยอะเลยจ้ะแม่นะคะ นี่ก็คือ finish look ของแพรว นี่คือ everyday everyday แบบ everyday everyday แบบไปไหนก็แทบจะแต่งแบบนี้ รีบก็แต่งแบบนี้นะคะ บางทีเนี่ยรีบมากตาก็ไม่ทานะคะ ปัดทาแค่หน้าแก้มคิ้วปากออกเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเพลิดเพลินกับการฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับน้องแพรวด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะคะ ใครเคยเจอประสบการณ์แบบไหนมาบ้างอะไรอย่างนี้ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย